มากันครับทุกคนวันนี้เรามาร้าน เอบิสึราเมงครับเส้นสดหลากหลายเมนูมากมายนะครับ เมนูที่เราสั่งวันนี้เป็นทงคัตสึกับมัทฉะชาเขียวนั่งทานกันชิวๆที่ร้านได้เลย รสชาติไม่ต้องบอกน้ำซุปข้นๆ บรรยากาศโดยรวมนั่งสบายๆ
นี่เรามีของกลับบ้านด้วยเกี๊ยวซ่าสี่ชิ้นกับ ไก่ทอด นาคุ นาโกย่านะครับ
ไปดูเมนูที่เราสั่งกันทงคัตสึนี่ในหน้าตามันอร่อยมากเลยทุกคน โอ้โหเส้น ห่วงเส้นสดๆเตียงสดไป
นี่มาแล้วฮะ คุณผู้ชมทงคัตสึ ก็จะมีหมูชาชู มีไข่ นี่ไง ชิมก่อนเลย อืมน้ำร้อนมาก อืมโคตรดี อืมอร่อยไม่ต้องปรุงเลย อันนี้ผมสั่งทงคัตสึนะครับทงคัตสึราเมง จานนี้เก้าสิบแปดบาท ไปครับ
โอ้โหทุกคนเส้นเหนียวหนึบนุ่ม หมูชาชูมี texture นุ่มๆเด้งๆสู้ฟัน กินอร่อยอร่อยน้ำซุปนี่ร้อนเข้มข้นด้วยน้ำซุปกระดูกเคี่ยวจน ไม่รู้จะบอกยังไงไม่รู้จะบรรยายยังไง บอกตามตรงว่า อร่อยมากแล้ว เราเพิ่ม texture ด้วยน้ำมัน
อีกนิดนึง
น้ำมันหอมของสไตล์ญี่ปุ่นนะครับกับกับ
เพิ่มความหอมน้ำมัน
พริกของญี่ปุ่น จะมีความเผ็ดบางๆความหอมใสๆนะครับอร่อยจริงๆดูสิฮะ
ดูหมูดิ
ฝากร้านด้วยครับร้าน เอบิสึ ราเมงจะอยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับ อ่าเส้นบางละมุงนะครับ ติดกับอ่าโรงเรียนวุฒิโชติ ฝากร้านนะครับผ่านไปใครมาก็แวะมาร้านได้ ถ้าไม่เติมน้ำมันก็มากินราเมงกัน แล้วเจอกันทุกคน หวังว่าคลิปนี้ คงจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน กับ แล้วมาพบกันใหม่กับรายการ protonพาชิมลาไปก่อนครับบ๊ายบาย